ทำไมวะทำไมแค่นี้ทำให้ไม่ได้ทำไมแค่นี้แบบ
อืม อืม
ช่วยเราหน่อยไม่ได้ คนนั้นเขายังทำได้เลยทำทำยังไงให้เราหยุดเปรียบเทียบได้สักที
อืม อืม สำหรับผมนะ อันดับแรกเลยคือหากว่าเราอะครับเลือกตัดสินใจที่จะสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆกับคนอื่นหรือพบเจอคนใหม่ๆกับคนอื่นเราอะครับต้องบอกกับตัวเองให้ชัดเจนตั้งแต่เริ่มต้นว่าแต่ละคนมีคุณสมบัติหรือมีลักษณะต่างๆที่แตกต่างกันและมีจุดดีและจุดเสียที่แตกต่างกันไปและเราต้องยอมรับจุดนี้ให้ได้หากว่าเราตั้งใจที่อยากจะ move on ไปพบเจอกับคนอื่นๆดังนั้นอันดับแรกเลยก่อนที่เราจะก้าวไปมีความสัมพันธ์กับคนอื่นหรือก่อนที่เราจะไปพบเจอคนใหม่เราต้องตีกับตัวเองให้แตกก่อนว่าฉันต้องบอกกับตัวเองว่าฉันพบเจอกำลังจะไปเจอกับคนใหม่ที่เขาเองอาจจะดีหรือไม่ดีก็ได้แต่ฉันพร้อมที่จะเปิดรับความสัมพันธ์เหล่านั้นโดยที่ไม่เอาเรื่องของคนเก่ามาเปรียบเทียบกับความสัมพันธ์ใหม่ๆในอนาคต
Help Me Please Podcast.